วันเกิดบูชาผ้าไตรจีวรจะเพื่อเอาไปถวายแก่พระสงฆ์ผู้ทรงศีลจะถวายขอพรพระพรหมนาพระพุทธมนต์ลงนางเมตตาจะให้ค้าขายร่ำรวยจะให้มีเสน่ห์จะอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นญาติโยมจะที่มาแล้วก็อย่าพลาดโอกาสอย่าพลาดเวลาจะเขาบอกว่าวันไม่คอยถ่าเวลาไม่คอยใครแต่วันนี้เรามีลมหายใจเราก็ทำบุญไว้เสียเถิดแต่เพราะเราเกิดมาไม่มีใครล่วงรู้ได้ดอกว่าจะดับขันสิ้นชีพอะไรโยม ไม่ใช่ว่าสาธุแต่ไม่ใช่ว่าโอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำเดี๋ยวมื้อลืนไปทำเดี๋ยววันมื้อเลี้ยงไปทำจ้ากับมันที่ได้ทำหรือไม่ได้ทำแต่เพราะฉะนั้นวันนี้ญาติโยมมาก็ทำซะแต่ บางคนเนี่ยก็บอกเจ้าถ้าเราไม่มีเวลาตามตัว
มันถังละ 20บาทเท่านั้นนะครับ
วันนี้มาลอยกระทงอยู่ที่บ้านเสิงสางนะครับอำเภอ
เรา
วันหวยออกพอดีนะ
เสิงสาง
แล้วก็
ครับอธิษฐานให้แน่ๆนะครับ
จะเข้าไปด้านในโยม
ขอให้บุญนั้นจงสำเร็จนะครับกับทุกท่านทุกคน
จะเขากำลัง
ก็ครั้งแรกที่ได้มาลอยกระทงที่
ที่ได้มาร่วมโมทนาบุญนะครับในวันันี้
จ งหวัด โคราชนะครับ
ญาติพี่น้อง
อำเภอเสิงสาง
ครับเพียงถังละ20 บาทขอบคุณนะครับที่มา
ที่กีกำลังรำถวายมือ
ก็ตอนนี้ได้กระทงแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปตรงจุดที่ลอยกระทง
เอานับลงไปเนาะ
ก็
นั่นเดียว
วัดนี้วัดอะไรนะปอ วัดอะไรนะ วัด ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดเสิงสางล่างนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ลุงน้ำตาลพาเที่ยวนะครับมาวันลอยกระทงนะครับ15 ค่ำ ก็ อยู่ที่วัดเสิงสางล่าง ไปเดี๋ยวไปลอยกระทงกันนะครับ ก็ในภายในงานเนี่ยมีมหรสพเยอะ มีงานประกวดนางนพมาศนะครับก็เป็น <coughs> นางนพมาศแบบที่ของ LGBT นะครับ ก็กำลังประกวดอยู่แล้วก็ข้างในก็มีหมอลำมีอะไร เยอะแยะเลยเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะไปเก็บภาพบรรยากาศให้ดูด้านในนะครับ แต่ถ้าช่วงไหนที่มีเสียงเพลงลุงน้ำตาลก็จะ ขอทำการ ปิดเสียงนะครับ ไปตอนนี้กำลังจุดธูปเทียนเพื่อทำการลอยกระทงนะครับ ไปเดี๋ยวก็ลอยกระทงกันตรงนี้ป่ะ อ้าว 1 2 3เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับ โอเค ไปเดี๋ยวไปลอยกระทงกัน ก่อนจะลอยก็ทำอธิษฐานขอขมา และขอบคุณเจ้าแม่คงคานะครับที่ให้เรามีได้ดื่ม ได้กินได้ใช้ ไป โอเคเดี๋ยวลุงน้ำตาลขออธิษฐานก่อนนะครับ ตอนนี้อธิษฐานเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะปล่อยกระทงลอยไป นั่นนะครับ มืด ก็ มา ขอบคุณและขอขมาพระแม่คงคากันนะครับ ก็หลังจากลอยกระทงเสร็จแล้วนะครับ
มาตักไข่ใส่ขันใส่ตะกร้านะครับใส่ชุดเดียวนะครับก็ไปเรียกกับคณะกรรมการด้านในนะครับ
เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะเดินเก็บบรรยากาศด้านในนะครับให้เพื่อนๆได้ดู ฝั่งนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ
ใครมาบูชาดอกไม้
เขาเรียกอะไรที่ว่าเอาไปตักไข่นะครับตักไข่ในน้ำ
ชีวิตเกิดความมงคลก็ตรงนี้ไปขอได้โยมก็ มารดน้ำพระพุทธมนต์ได้โยมสายเกิดสิริมงคลในชีวิตและครอบครัว สายลูกไปเป็นที่ระลึก
ส่วนด้านโน้นนะจะเป็นเวทีประกวดนางนพมาศนะครับ
แต่ใจเราไม่เห็น
ไปไหนดีเอ่ยเดี๋ยว
ไม่เปเปลี่ยน
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
ไปเดินดู
มาก
แต่นั่นแหละโยมจ้ะใครที่
บรรยากาศ ด้านในกันดีกว่า
ไม่ได้บูชาดอกไม้ธูปเทียนกับบูชา20
นี่นะครับ
บาทไปโยมจ้ะ20 บาทวัดคนนี้ก็หลายกว่า20นะเชื่ออาจารย์
งามมากเลยนะครับ
แต่ตอนนี้ก็20 บาทโยมพรุ่งนี้เท่าไรเท่ากันเขาว่าเท่าไร
ก็เป็นการ ประกวดนางนพมาศสาวประเภท 2 นะครับ
50 คูณ 50 มันโอ้ ลำมันทำคูณพัน
ขึ้นไปหนึ่ง
ไปเดี๋ยวไปเดินดู
ญาติโยมมาแล้วก็โยมเด้อน่ารัก
รอบๆดีกว่า ก็หลังจากให้
จ้ะ จุดธูปจุดเทียนกระวังนะโยมเด้อนะคนหนึ่งกำลังขอพรเบียดกันเข้าไปเบียดกันเข้าไปจนถูกกี่หลังกันอีโลเออ
แม่ไรนี่ไปนั่งดูการประกวดอยู่ด้านโน้นนะครับ เดี๋ยว
จ้ะเพราะฉะนั้นญาติโยม
ลุงน้ำตาลก็จะ
จะมาร่วมทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลแต่มาแล้วก็มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนจะเพื่อไปกราบไหว้บูชาขอพรองค์หลวงปู่สอน
ไปเดินดูงานบริเวณนี้นะครับ
ยากันโน้นะครับคณะกรรมการ
จากภูพารามะ จากพระเถราจารย์โอ้ยมองเห็นว่าหลวงปู่มานี่ได้ท่านได้ลงมาดึงต้อนรับหลวงปู่ไปนั่งทุกสิ่ง นะนี่ถือว่า
ก็ นี่นะครับเด็กๆชอบ
หลวงปู่นี่เป็นพระที่มีบุญญาบารมี
เขา
นะ
สายไหมนะครับ
ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตั้งแต่ดงเสริงสางยังไม่ทันแตกตั้งแต่
ไป ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นของกินนะครับ
นะเสริงสางจนไปกิ่งเสริงสางยังคืออำเภอคอนบุรีแต่ตะกอนนี่อยู่นี่แถวใต้ตะเคียนนี่โยมแต่ตะกอนหลวงปู่อยู่ใต้ตะเคียนนี่
ของกินของ ไป
แต่ยังไม่ทันได้มีดอกแต่ทางโซนนี่
ส่วนด้านโน้นก็จะเป็นเวทีหมอลำนะครับก็
ปู่ไปพูด นะ วัดเสริงสางเป็นวัด
คณะอะไรเนี่ย
นะ
ดอกไม้มิ่ง
แต่
เมืองนะครับก็
นะมาแล้วก็ต้องกราบนะขอบารมีหลวงปู่ขอพระหลวงปู่
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำการแสดงนะครับ
จะ
ก็เดี๋ยวลุงน้ำตาลไปหาอะไรกินก่อนด้านโน้น
นึกถึงนะอาจารย์ก็เช่นเดียวกันอาจารย์
ก็ เดินมาโซนอาหารโซนอะไรนี่ก็จะมาเจอโซนของเล่นเด็กนะครับ แต่ด้านโน้นก็จะเป็นยิงปืนนะครับยิงปืนให้ตุ๊กตาล่วงเพื่อได้รางวัล ก็ ประมาณนี้นะครับงานด้านใน เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่า เพราะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว
สวยงามมาก
สวยงามมากค่ะ
วานบ้าน วงองค์ราชานาคาธิบดี เกียรติดำรงทรงสง่าราศีพระบารมีสีเมืองผ่องใส
ถ่ายตอนพลุไม่ทัน
กราบกรานสรญานจอมไทยฝูงข้าทั้งหลายน้อม
ก็สำหรับวันนี้นะครับ งานลอยกระทงที่วัดเสิงสางล่างนะครับ ลุงน้ำตาลก็ต้องขอตัวกลับก่อน เนื่องจาก
ดังคำสุภาษิตที่ว่า
ไม่ อะไรเนี่ยง่วงละ
บุญญา
เด็กๆทุกคนก็อยากกลับแล้ว
ลาโลกัสมิง
ไป
ปฏิหาโหนติ
เดี๋ยวลุงน้ำตาลต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วมาเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ
ที่พึ่ง